บ้านนะบอนสีสวัสดีค่ะสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะจัดเป็นโปรไม้ชุดมาให้ลูกค้าได้เลือกชมถึงสิบสองชุดด้วยกันนะคะในหนึ่งชุดจะประกอบไปด้วยหน้าไม้ทั้งหมดห้าต้นจัดให้ในราคาที่สองร้อยหกสิบเก้า บาทจัดส่งฟรีราคานี้สามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะซึ่งคลิปนี้เราถ่ายทำไว้ประจำวันพฤหัสที่ สิบเก้า ตุลาคม แอมจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม แพ็คจัดส่งทางกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้ทุกบ้านนะคะและช่องทางติดต่อในการสั่งซื้อบอนสีลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า บ้านนะบอนสีค่ะเบอร์นี้ได้ทั้งโทรและแอดไลน์เพิ่มเพื่อนนะคะเพื่อสั่งซื้อบอนสีและขอดูรูปต้นไม้เพิ่มเติมนะคะ สำหรับนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่เป็นลูกค้าใหม่เพิ่งเคยเข้ามารับชมนะคะการแบ่งปันบอนสีจากทางสวนเรานะคะรบกวนลูกค้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสวนเราไว้ด้วยนะคะลูกค้าจะได้ไม่พลาดไม้สวยๆที่ทางสวนเรานำมาแบ่งปันในทุกๆวันนะคะชี้แจงรายละเอียดกันครบถ้วนแล้วนะคะเดี๋ยวแอมจะพาไปรับชมไม้สวยๆทั้งสิบสองชุดใน EP ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนี้กันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่หน้าไม้ในชุดที่หนึ่งนะคะชุดนี้มีอะไรบ้างน่าสะสมมากค่ะเริ่มกันที่ไม้เก่าต้นนี้นะคะมีชื่อว่าสยามนนทเขตนะคะโตไปกับสีชมพูกระดูกขาวนะคะต้นนี้บอกเลยนะเลี้ยงนอกตู้ได้ดีและให้โทนสีสวยนะคะความสูงอยู่ประมาณนะคะสิบสามเซนนะคะรายการต่อมาค่ะต้นนี้มีชื่อว่าซับเศรษฐีนะคะโตไปกับสีสวยมากค่ะแล้วก็ต้นนี้นะแอมไม่แน่ใจว่าต้นอะไรนะคะจะเป็นลูกไม้หรือไม้มีชื่อก็ไม่แน่ใจนะคะแถมให้นะสำหรับชุดที่หนึ่งนะใครรับทันก็ทันนะแล้วก็ไม้ด่างที่แอมจัดให้นะคะต้นนี้มีชื่อว่าพรเจ้าสัวนะคะลายด่างขาวทุกใบเลยนะคะแล้วก็ไม้ด่างอีกหนึ่งรายการค่ะต้นนี้มีชื่อว่าศิลานักปราชญ์นะคะต้นนี้มีชื่อว่าศิลาหุ้มทองค่ะนะคะหน้าเทพนะคะหูเคลือบทองมาเลยนะคะสมกับชื่อศิลาหุ้มทองค่ะแล้วก็จัดไม้สายดำไม้ชงเม็ดให้หนึ่งรายการค่ะต้นนี้มีชื่อว่าสีเทพารักษ์นะคะน่าเก็บอีกแล้วค่ะฝากหน้าไม้นะคะสวยๆในชุดที่หนึ่งไว้ด้วยค่ะมาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่สองนะคะต้นแรกที่แอมหยิบมาแนะนำนะคะต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีสุพรรณนะคะเป็นไม้กัดสีนะออกโทนสีชมพูสวยมากค่ะแล้วก็ไม้เหลืองนะคะต้นนี้มีชื่อว่าเหลืองอ่าเดี๋ยวนะนึกก่อนเหลืองปาริชาตินะคะจัดไปให้ด้วยนะคะหนึ่งรายการค่ะส่วนต้นนี้นะคะเป็นอ่าบอนกาบด่างนะคะมีชื่อว่าเทพสายรุ้งนะคะความสูงอยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม เซนนะคะต้นนี้สวยมากค่ะเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะแล้วก็รายการนี้นะคะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะนี่ต้นนี้นะคะมีชื่อว่านะชายชนนะคะป้ายแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะส่วนต้นนี้นะแอมไม่แน่ใจนะคะนะคะแถมให้ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับชุดนี้นะแล้วก็ต้นสุดท้ายนะคะต้นนี้มีชื่อว่า ทศกัณฐ์นะคะโอ้สมอง error EP นี้นะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าทศกัณฐ์นะคะแล้วก็นะชายชนกับไม้ไม่ทราบชื่อนะคะเทพสายรุ้งนะคะเหลืองปริชาติและก็เศรษฐีสุพรรณนะคะฝากหน้าไม้สวยๆนะคะทั้งห้ารายการในชุดที่สองไว้ด้วยค่ะกับหน้าไม้ในชุดที่สามนะคะต้นแรกนะคะที่หยิบมาแนะนำนะคะต้นนี้มีชื่อว่าเอาส่งไข่นะคะพื้นชมพูป้ายเขียวนะแล้วก็ไม้ป้ายที่แอมจัดให้นะคะจัดแบบฟอร์มกอเลยนะต้นนี้มีชื่อว่านพเก้านะคะหนึ่งกระถางมีสองต้นนะคะรับไปครึ่งกระถางแปดนิ้วทำฟอร์มกอได้เลยค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่ารัตนาธิเบศนะคะไม้โถลักษณะทรงใบกลมนะคะกับสีแดงนะคะแล้วก็ต้นนี้นะมีชื่อว่าดาวเคียงดินนะคะซึ่งผ่าแผลงมาจากณเมืองนนท์นั่นเองนะคะซึ่งจะติดอ่าป้ายไปด้วยเล็กน้อยนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะกออีกเช่นกันค่ะแอมให้เหลืองเงินทองนาคไปหนึ่งต้นนะคะต้นนี้นะทรงกลมยับยับนะคะมีชื่อว่าจังหวัดพัทลุงนะคะฝากไม้สวยๆนะคะทั้งห้ารายการในชุดที่สามไว้ด้วยจ้าสำหรับหน้าไม้ในชุดที่สี่นะคะแนะนำต้นนี้ก่อนเลยนะคะต้นนี้นะคะต้นนี้มีชื่อว่าโชคอนันต์นะคะเป็นไม้คู่ฝักกับบางใหญ่นะคะสวยมากนะโตไปคือใบใหญ่แบบบึ้มเลยนะคะต้นนี้นะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่านกใหญ่นะคะจัดอยู่ในตับนกนั่นเองนะคะส่วนไม้ป้ายนะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าสีกาญจนานะคะไม้ป้ายนะคะต้นนี้นะแล้วก็นะคะจัดไม้ด่างไปให้ด้วยเอาต้นนี้ทำไมได้ด่างได้ป้ายเยอะจังชุดนี้อ่ะนะคะจัดยอดมงกุฎให้หนึ่งต้นนะคะจัดมาแล้วนะอ่ะแล้วต้นนี้นะคะมีชื่อว่าหลวงปู่แหวนนะคะเป็นไม้กาบกับสีชมพูนะคะแล้วก็ป้ายค่ะไม้ป้ายอีกหนึ่งต้นนะคะเศรษฐีพันล้านนะคะมาด่างป้ายสวยๆเลยนะคะฝากไม้สวยๆสุดคุ้มในชุดที่สี่ไว้ด้วยจ้าสำหรับหน้าไม้ในชุดที่ห้านะคะสวยน่าเก็บอีกแล้วค่ะนะคะขอแนะนำรายการนี้ก่อนนะคะมีชื่อว่าเจ้าพระยานาหมื่นนะคะซึ่งเป็นฟอร์มก่อนนะคะหนึ่งกระถางมีสองต้นนะคะจัดให้ไปเลยนะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเจ้าหญิงนะคะไม้ต้นนี้สวยมากเลี้ยงนอกตู้โทนสีเด่นเลยนะคะฟอร์มใบดกค่ะแล้วก็นะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าศิลาหุ้มทองนะคะเคลือบทองมาเลยฮะแบบทองทองแบบนี้เลยนะคะสวยมากค่ะต้นนี้เป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะแล้วก็ไม้ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเพชรราชานะคะน้องเป็นไม้ด่างนะด่างขาวด่างเหลืองนะคะต้นนี้นะสวยเช่นกันค่ะแล้วก็นะคะรายการต้นนี้นะกำลังฮอตกำลังฮิตเลยค่ะที่สวนใกล้หมดแล้วค่ะมีชื่อว่าขวัญสิรินะคะต้นนี้เขาจะออกพื้นสีชมพูนะคะฟอร์มใบดกนะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับหน้าไม้ในชุดที่ห้าค่ะต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่หกนะคะได้อ้าวเพิ่งเห็นได้ฟอร์มกอไปถึงสองกระถางเลยอ่ะใครไวใครได้นะคะอ่ะต้นนี้นะคะที่แอมจัดให้นะคะมีชื่อว่าธาตุบางแก้วนะคะไม้โชเม็ดค่ะส่วนต้นนี้เป็นฟอร์มกอนะคะต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าอาทิตย์ยิ้มค่ะ ไม้เหลืองนะไม้เหลืองส้มนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะอ่าน่าจะเป็นชมพูทวีปแผลงนะคะ ซึ่งเขาจะกัดสีชมพูอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ไม้ด่างป้ายนะเศรษฐีพันล้านนะคะ ด่างลายหินอ่อนไปคู่กับทรัพย์เศรษฐีนะคะ เป็นไม้ฟอร์มกอมีสองชนิดค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นไม้เก่านะ มีชื่อว่ามหาเทพนะคะ โตไปกัดสีแดงแป๊ดกระดูกเขียวสวยมากค่ะ ต้นนี้นะเป็นไม้เก่าที่น่าสะสมค่ะ แล้วก็รายการนี้นะคะเป็นไม้ป้ายทำยากค่ะ มีชื่อว่าเก้าทับนะคะ ชุดนี้ก็สวยเช่นกันนะคะ ใครไวใครได้นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ บอกเลยนะแจ้งให้ทราบค่ะ ชุดนี้ไม่มีสำรองค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ หน้าไม้ชุดที่หกจ้า มาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่เจ็ดนะคะ มีอะไรบ้างขอเริ่มที่ต้นนี้ก่อนเลยนะคะ มีเป็นไม้เหลืองโชเม็ดนะคะ มีชื่อว่าเหลืองเงินทองหน้าค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ ไม้สายดำโชเม็ดเช่นกันนะคะ มีชื่อว่าพลอยชมพูนะคะ จัดให้แบบฟอร์มกอเลยนะคะหนึ่งกระถางมีสองต้นเป็นไม้ฟอร์มกอแน่นๆเลยนะ แล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่ามนต์สวรรค์นะคะ ใบพื้นจะออกสีเขียวอมน้ำตาลเม็ดสีแดงสีขาวนะคะ สวยค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นไม้ด่างนะ มีชื่อว่าเทลาประตินะคะ หลงมาก็เลยนำมาจัดเป็นไม้ชุดให้ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ชุดนี้จะไม่มีสำรองนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยนะคะ ต้นสุดท้ายนะคะ ไม้ด่าง rare item ที่แอมจัดให้นะ ต้นนี้มีชื่อว่า เมืองเกราะเกร็ดนะคะ ด่างลายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ จัดให้หนึ่งต้นค่ะ ฝากไม้สวยๆในชุดที่เจ็ดไปด้วยนะจ๊ะมาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่แปดนะคะ เริ่มที่ต้นนี้เลยนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าเพชรสุวรรณโชตินะคะ ด่างสวยมากค่ะอ่าใบนี้นะคะเมื่อถึงลูกค้านะคะ อาจจะเกิดอาการบอบช้ำบ้างนะคะ ถ้าช้ำนะคะ ให้ลูกค้าตัดใบใหม่ทิ้งเลยนะคะ แล้วค่อยไล่ฟอร์มใหม่นะคะ เพราะว่าใบอื่นเขายังลายสวยอยู่นะคะ ฟอร์มสวยนะคะ เหมาะที่จะเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะ แล้วก็ต้นนี้นะคะจัดอยู่ในตับพระเกจิอาจารย์นะคะ มีชื่อว่าหลวงปู่หินนะคะ ลักษณะทรงใบกลมกับสีชมพูสวยมากค่ะ ตอนโตนะ แล้วก็จัดลูกไม้ไปให้ด้วยนะคะ ต้นนี้เป็นลูกไม้รหัส บี เจ็ด นะคะ ลักษณะทรงใบไทยนะคะ พื้นใบสีน้ำตาลอมแดงนะคะ ต้นนี้สวยค่ะ เป็นไม้โชเม็ดนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่ามนต์สวรรค์จัดให้ด้วยค่ะ ส่วนไม้ด่างที่แอมจัดให้นะคะ ต้นนี้มีชื่อว่ามงคลมณีนะคะ น้องด่างสวยนะจะส่วนมากค่ะ เขาจะออกด่างขาวด่างเหลือง แล้วก็มีแซมด่างชมพูด้วยนะคะสำหรับมงคลมณีนะ ฝากไว้ด้วยนะคะ หน้าไม้สวยๆทั้งห้ารายการในชุดที่แปดจ้า สำหรับหน้าไม้ในชุดที่เก้านะคะ แนะนำไม้เหลืองส้มต้นนี้ก่อนเลยนะคะ มีชื่อว่าอาทิตย์ยิ้มนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ไม้ทนม่วงนะคะ อยู่ในตระกูลอโรคาเซียนะคะ ที่มีชื่อว่าเอกวาดอร์หรือนีออนสีม่วง ใครที่ยังไม่เก็บถือว่าพลาดนะคะ แล้วก็ไม้ป้ายนะคะ ที่แอมจัดให้นะคะ ป้ายแดงโหดๆนะ มีชื่อว่าซับเจริญค่ะ ไม้ป้ายแดงโหดอีกหนึ่งต้นนะคะ รัตนสินค่ะ และก็ป้ายแดงทรงคอมแพคนะคะ ไม้ฟอร์มกอด้วยนะหนึ่งกระถางมีสองต้นค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่าสีสหัสนะคะ เป็นไม้ฟอร์มกอสวยมากค่ะนะคะ ฝากไม้สวยๆนะคะ ในชุดที่เก้าไว้ด้วยจ้า มาต่อกันที่รายการชุดที่ สิบเอ็ด นะคะ มีอะไรบ้างแนะนำต้นนี้ก่อนเลยนะคะ ตับเกจิอาจารย์นะคะ ชุดนี้จะได้ไปสองต้นนะคะ ต้นแรกนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าหลวงปู่ใหญ่นะคะกับสีชมพูเป็นบอนกาบนะคะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าหลวงปู่แหวนนะคะ เป็นบอนกาบกับสีชมพูโชว์กระดูกน้ำตาลนะคะ แล้วก็ไม้ด่างที่แอมจัดให้นะคะ ต้นนี้มีชื่อว่ารักเอยค่ะ ใครพลาดถือว่าเสียใจเพราะไม่มีจัดสำรองนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ป้ายแดงสวยๆโหดนะ มีชื่อว่าชายชน ป้ายแดงสวยมากค่ะ แล้วก็ไม้ฟอร์มกอนะคะ ต้นนี้นะ ต้นนี้จะเป็นสุดรักแผงนะคะ ซึ่งนะคะเป็นไม้โชว์เม็ดสวยนะคะ ต้นนี้นะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าสุรพลนะคะ จัดให้ฟอร์มกอมีสองชนิดเลยนะคะ ชุดนี้ก็คุ้มอีกแล้วค่ะ น่าเก็บนะ ใครพลาดเสียใจด้วยเพราะแอมไม่จัดสำรองนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ หน้าไม้สวยๆทั้งห้าต้นในชุดที่สิบจ้า ต่อกันที่รายการชุดที่สิบเอ็ดนะคะ ต้นแรกที่หยิบมาแนะนำค่ะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าพรทิพย์นะคะ ลักษณะนะคะทรงใบยาวกับสีชมพูนะคะ น้องเป็นไม้ที่ฟอร์มใบดกมากๆค่ะ เลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็รายการนี้นะคะ เป็นไม้ใหม่ปีหกห้านะคะ มีชื่อว่ามนมายานะคะที่ซึ่งต้นนี้จะติดเชื้อด่างไปเล็กน้อยนะคะเป็นไม้ที่ทำยากนะคะต้นนี้นะ แล้วก็ไม้ด่างนะคะต้นนี้มีชื่อว่าเมืองเกราะเกร็ดนะคะลายด่างสวยมากค่ะต้นนี้นะ แล้วก็ไม้ด่างอีกหนึ่งรายการค่ะต้นนี้มีชื่อว่ายอดมงกุฎนะคะ สวยมากความสูงอยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม เซนนะคะ จัดให้ไปแบบสวยๆเลยค่ะ ชุดนี้นะ แล้วก็ต้นสุดท้ายนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่ามิตรไมตรีนะคะ เป็นไม้โชว์กระดูกสวยมากค่ะ โทนสีนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ไม้สวยๆสุดคุ้มในชุดที่สิบเอ็ดค่ะเดินทางมาถึงชุดที่สิบสองแล้วนะคะ ชุดนี้ก็น่าเก็บไม่ใช่น้อยค่ะ มีอะไรกันบ้างค่ะต้นนี้นะ มีชื่อว่าใบไผ่ขวัญสิรินะคะ ซึ่งเขาจะออกโทนสีชมพูบานเย็นเข้มๆนะคะ ฟอร์มใบดกนะ ลูกค้ารับไปนะคะ พักฟื้น สองถึงสาม วันหลังจากนั้นให้ย้ายขึ้นกระถางหกนิ้วเลยนะ แล้วก็ฟอร์มกอนะคะ แอมจัดให้นะ ฟอร์มกอนพเก้าป้ายสวยทั้งสองต้นนะคะ และยังไม่พอจัดฟอร์มกอต้นนี้ให้ด้วยนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าพัทยาไปคู่กับนะคะ ใบแดงนะ ต้นนี้นะคะ ใบแดงนะมีชื่อว่าเป็นเท้ารำไพแผลงแดงนะคะ เป็นไม้ฟอร์มกอค่ะ ชุดนี้ได้กอไปถึงสองกระถางเลยนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ด่างฮาแบบนี้นะคะ มีชื่อว่าสุดรักนะคะ ด่างสวยน่าเก็บนะคะ ต้นนี้นะสวยมากค่ะนะคะ ฝากไม้สวยๆทั้งห้าต้นในชุดที่สิบสองไว้ด้วยนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน EP ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ เป็นโปรจัดชุดให้ในราคาที่ สองร้อยหกสิบเก้า บาท จัดส่งฟรีสามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอน และเก็บเงินปลายทางนะคะ เราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม ทางสวนของเราแพ็คจัดส่งทางกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่อง จัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ ราคานี้สั่งได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอน และเก็บเงินปลายทางนะคะ ย้ำอีกรอบค่ะ และช่องทางติดต่อในการสั่งซื้อบอนสีนะจ๊ะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า บ้านนะบอนสีค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะมี Facebook นะคะเล่น Facebook เป็นนะคะ ก็สามารถทักแชทนะคะ สั่งทางช่องทาง Facebook บ้านนะบอนสีได้นะคะ แอมจะใช้รูปโปรไฟล์รูปเดียวกันกับทาง YouTube นะคะ สังเกตง่ายๆค่ะ เอาละค่ะนะคะ ฝากบอนสีสวยๆนะคะ ทั้ง สิบสอง ชุดใน EP ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นี้ไว้ด้วยนะคะ ขอให้ลูกค้ามีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีค่ะ แม่ค้าต้องขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ งานที่สวนเยอะมากๆค่ะ หากตอบกลับช้านะคะ แอมต้องขอโทษด้วยนะคะ ใจเย็นๆรอการตอบกลับจากแอมก่อนนะคะ อย่าเพิ่งงอนกันนะจ๊ะ ขอให้ลูกค้ามีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีเจอกันใหม่คลิปหน้ากับการแบ่งปันบอนสีสวยๆจากทางสวนเรา บ้านนะบอนสีสวัสดีจ้า